อยากจะชวนพี่น้องชาวก้าวไกลทั้ง 5 จังหวัดรวมถึงพี่น้องกาญจนบุรีที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยว่า ทหารมีไว้ทำไม 80 ปีผ่านไปประเทศไทยทหารมีไว้ทำไม เพราะคุณจะไปรบกับใคร สมมติจะมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย แล้วอีกอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอาวุธ ไอ้ประเทศที่มันอยู่ใกล้ๆกันที่มันเคยทะเลาะกันมันไม่ทะเลาะกันแล้ว ทุกวันนี้ลดกองทัพได้ลดกองทัพได้บางประเทศไม่ต้องมีกองทัพก็ด้วยซ้ำไป ถ้าผู้นำฉลาดพอ มันคือเรื่องกฎกติกาสากล มันคือเรื่องระเบียบโลก ยิ่งประเทศเล็ก ๆ อย่างพวกเรา ยิ่งต้องฉลาด สามารถที่จะทำให้ประหยัดงบกองทัพไปเยอะทหารมีไว้ทำไม